สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดพิมายบ้านโคราชบ้านฉันเองดิพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็ดีใจหลายๆเนาะมาอยู่โคราชบ้านเองนะแล้วก็ประกอบกับวันนี้พี่คำมอด พี่คำมอดเพชรบ้านแพงเนาะก็มาเล่นที่จังหวัดโคราชนะ จะเป็นยังไงเนาะตลกวันนี้เนาะ กลุ่มไร่สดกลุ่มปี๊ดพี่น้องก็ดูกันแล้วเด้อใครยังไม่เข้าก็เข้าไปได้เลย นะทักไปได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ทีมงานของเราก็เร่งอัตรากำลังเต็มที่ เจโฮมาถึงกี่โมงเนี่ย
ฮะ
มาถึงกี่โมง
มาถึงคือประมาณสี่สี่โมงเช้าค่ะ
สี่โมงเช้า
แต่ว่าเวทีเดี๋ยวเพิ่นจะมาช้าอยู่เพราะว่าผมเขาจะห้องก่อน
อ๋ออืมแต่วันนี้เมื่อคืนเลิกเร็วหน่อยเนาะ
แม่น
เมื่อคืนเลิกตีห้า
ใช่
เนาะ
มามาแต่มา
ร้อยห้าสิบกิโลเอง
มาช้าอยู่ที่เช้าเนี่ย
พรุ่งนี้ศรีสะเกษสองร้อยกว่ากิโล ไอ้ยาย ฮะ โอ้ยเอากระเป๋าไปเลยเนี่ยเอา เออเอาไปเลย โอ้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  อ่าครับเดี๋ยวนี่เราก็มาดูเนาะ รอดไหมวะเนี่ยรอด
ว่าปันไดเนี่ย
หืม
ไม่ไม่ถึงกับร้อนมากนะก็โอเคอยู่
อืมวันนี้เราพูดภาษาโคราชนะวันนี้
เนี่ยสนามมันดีนะ
อืมสนามมันดี
เออแล้วก็ตั้งเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าเดี๋ยว
อืม เออมันสนาม
พื้นมันก็เรียบมันใช่ไหม
เออเนาะ
ก็ก็วิ่งเข้าวิ่งออกได้สบาย
ปกติพี่ไม้เนี่ยไม่ค่อยหาก็หมอลำเนาะ เนี่ย
เนี่ย
พี่ไม้เห็นแต่ลิเกลิเก
น่าน่าจะเป็นงานฟรีนะ
งานฟรีไหมพ่อ เก็บตังค์กี่บาท
โอ้
เก็บตังค์ร้อยหนึ่ง
โอ้โหแต่แต่ว่าไม่เห็นแต่กับเก็บต้องเราจะประตูเนาะ
อืม โอ้นี่ เอฟ ซี มาแล้วเนี่ย วันนี้ วันนี้มาดูใครวันนี้มาเชียร์ใคร อันนี้ฮะ พี่อุ๋งอิง
ค่ะมาหรือยัง
โอ้ย ยังเลยเย็นๆหน่อยมา
พี่หมอนอิงมาหรือยัง
ยังไม่มาเลยเดี๋ยวเย็นๆหน่อยมา
อันนั้นรถตู้ใคร
ล่อม ฮะ
รถตู้ใคร
รถตู้ทีมงานแอดมิน
อ๋อ
อืม ร้องเพลงพี่อุ๋งอิงได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
เพลงอะไร
หอบฝันมาหลังห้าง
ลองเอาลองดิ
กูกูดิ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังห้าน เหมือนฟ้าบันดาลหาฝันเหมารถมาส่ง
อืม ไหนวันนี้เตรียมป้ายว่าไง
ยังไม่ได้เขียนเลยค่ะ
ยังไม่มี เดี๋ยวเขียน
หมดเลยค่ะ
นี่ของหนูหมดเลยเนี่ย
ใช่
นี่โอ้เนี่ย หลานพ่อใหญ่โจ โอ้ เป็นสินหามญาเด็ดขาด โอ้อันนี้ใครเนี่ยหนูเหรอทำไมรูปว่าตัวจริง
เหมือนกันไหม
ตัวจริงเหรอตัวจริงสวยกว่า ว่าไหมตัวจริงสวยกว่า วันนี้ซอดแจ้งเลยไหมเนี่ย
ใช่พรุ่งนี้อยู่โรงเรียนเลย
ซอ เออปกติดูแต่ลิเกมเลยมาดูหมอลำเนี่ย
ไม่ดูหมอลำตลอด
เออไปดูกันไหนพี่ไม้เขามีมีบ่อยเนี่ย
มีมีบ่อยมาก
มีบ่อยมีบ่อยมากเลยพี่ไม้ส่วนใหญ่คณะอะไร
มีไปทั่ว มีเสียงวิหกประถมระเบียบ
อืม อ๋อปกติเราพี่ไม้กับลิเกลิเกอย่างเดียวเนาะ
ใช่
เนาะแต่หนูชอบหมอลำเนี่ย
อ่า
อ๋อ ลูกลูกชาย ลูกชาย
เดี๋ยวไปหลังเวทีนะวันนี้
เออไปเลยพี่อุ๋งอิงมาเย็นๆนั่นแหละ
โอเค
เออเดี๋ยวมาเย็นๆนั่นแหละเนาะ บ้านอยู่ไกลไหมเนี่ย
อยู่ดอนแสกล้องลาม
เออไปไปพักผ่อนเดือดร้อน เดี๋ยวช่วงซาวชง sound check นั่นแหละมาดูก็ได้เนี่ยช่วง sound check น่ะใกล้ใกล้ชิด sound check เนาะประมาณหกทุ่มหนึ่งอ่ะ
เอาเอาดินทับไปด้วย
ทุ่มครึ่งอ่ะเดี๋ยวเขา sound check กัน
โอเค
ไปเดี๋ยวเจอกันสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
bye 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 อืม อ่ะ เอฟ ซี ตัวน้อยเราก็มาเนาะวันนี้ นี่แม่แม่
ทดสอบเช็คเช็ค
แม่มารอนานยังแม่ มารอตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยเอา ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่แถวนี้นี่ครับ
ครับที่นี่วันตะปันละกลาง
อ๋อคนโคราช
ไกลๆนี่
ปกติพี่
หกกิโล
เออปกติพี่ไมค์เขามีหมอลำบ่อยไหม
มันก็ไม่ค่อยมีแต่ว่านี่คงวิทยาศาสตร์เข้ามาบ่อย
อ
นี่ฝากกันไปืนี่
ม ปกติบ้านเราก็หาแต่ลิเกเนาะ
ใช่ใช่ฮะลิเก
อืม
นี่ก็นี่ปีที่แล้วก็ระเบียบ เดี๋ยววาทศิลป์มา
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็ได้คิว
แต่ไม่ได้มาดูนะเพราะว่า ตอนนั้นไม่ไม่ติดตามใครเลยพออุ้งยิงเข้ามาแหละเริ่มไม่ติดตาม
อืม อื มอุ๋งอิง
มามามาพร้อมกับอุ้งยิงน่ะที่มาสังกัดเพชรบ้านแพง
อ๋อ อ๋อมามา
เออมาพร้อมกันเลย
ประกาศนะครับรถทะเบียน
มาพร้อมกันเลย
ใช่มาพร้อมกันเลย
ยอยักษ์พอพานสี่แปดห้านครราชสีมานะครับ
อืม
ติดตามอุ้งหญิง
กรุณาย้ายรถด้วยนะครับ
ครับอ่าวันนี้ซอดแจ้งกันเนาะ
ที่จอดอยู่หน้าโบสถ์นะครับ
เพราะว่าไงล่ะนี่
ซอดแจ้งแหละ
กลัวหลานแหละจะมาอยู่ด้วย
จะมีร้านค้าเขาจะมาตั้งขายของนะครับอันนี้
รับไปส่งบ้านบ้านใกล้ๆ อืม
ไกลๆไกลๆนอนคนเดียวไม่ได้
แล้วก็ยขหกสี่ห้าหนึ่งนะครับกรุณาย้ายรถของท่านด้วยนะครับ
นานๆทีจะมาหมอลำ ก็เอาผ้าห่มมา
ผมไม่เคยดูนะหมอลำไม่เคยติดตามใครด้วย
นะ
นี่แหละครั้งแรก
เออ
ประกาศนะครับ
เออ
ครั้งแรก
รถยนต์ ที่จอด
มา พร้อมกับองค์หญิงเข้ามา
บริเวณหน้าพระอุโบสถนะครับหน้าโบสถ์นะครับ
เออ
ขอความกรุณาให้ย้ายรถของท่านด้วยนะครับ
อายุจะหกสิบปีแล้วเนี่ย
อ่า
แต่เพิ่งติดตาม
อ่า
หมอลำ
หมอลำ
เพราะองค์หญิง
ครับ
อืม
อุ๋งอิงของจริงของแท้แน่นอน
ครับของจริงของจริง
อืม เนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจศิลปินทุกๆคน
ครับครับในวงเลยครับ
เนาะ อ๋อ
รักองค์กร
อันนี้ดูครั้งแรกไหมเนี่ยฤดูกาลเนี่ย
ครับตัวครั้งแรก
เนาะครั้งแรกของฤดูกาลนี่เนาะอ๋อใกล้บ้านพอดี
ไก่บาทร้อยกิโลนะไก่ไก่
นั่นแหละทุ่มครึ่งสองทุ่มเลยเขาก็ sound check อุ๋งอิงก็ sound check แหละเนาะแล้วเราดู
ใช่ใช่ใช่ทุกวันดูทุกวัน
ครับครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
โอ้แม่อย่านั่งรออยู่นี่เลยเนี่ย เออ เออ ดีละวันนี้บัตรร้อยหนึ่งถูกๆกันเนาะ ทำบุญกับวัดถูกมากนะร้อยหนึ่งเนี่ย
พ่อให้ได้ไหม ได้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 เนาะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นหน่อยเนาะ นี่วันนี้ก็จองเยอะเลยนะครับเยอะเลยพี่น้องชาวโคราชบ้านเองนี่ โอ้มาตั้งแต่กี่โมงแม่เนี่ยเพิ่งมาเนี่ย มานานยังเนี่ย
มาแต่เช้าพุ่นละ
อืมไม่ได้เช้าเลย
มาเฮ็ดบุญพร้อม
มาดูหมอลำพร้อมซอดแจ้งแบบนี้
แกง
แจ้งจางปางเลยเนาะ นานๆที่จะได้มาเนาะสาวน้อยพี่ไม้เนี่ย
จ้ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วแดดตกนะแล้วคนก็มาจองกันอีกเยอะเลยบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะฮะ อยู่ซอดแจ้งเลยนะครับวันนี้ สถานที่สะดวกนะครับ ไม่ฝุ่นไม่เยอะนะเพราะเป็นลานคอนกรีตนะครับลานปูนของเรา อ่า
เอาก้อนหินใส่ถุงยางให้ได้บ่ เอาก้อนหินใส่ถุงยาง คือการ
อ่ะก็อย่าลืมด้วยครับใครที่มาไม่ได้เนาะก็เข้าบัตรกลุ่มปิดเนาะ บัตรกลุ่มปิดราคาแค่ หนึ่งวันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับหรือเข้าแบบเหมาเหมาสามร้อยสามสิบสามบาทเนาะมีการแสดงใหม่ๆโชว์ใหม่ๆให้ได้ชมกัน สามวันนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็วันแรกนะวันนี้วันที่สองพรุ่งนี้ก็วันที่สามเนาะ ก็ฝากทุกคนเนาะมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะ อืม นี่น้องๆก็เตรียมกางเต็นท์กางอะไรนะครับ ให้เรียบร้อย อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเราเจอกันคลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับสวัสดีครับ